เราเมาเรือจะอ้วกใส่ถุงพลาสติก หรือว่าอ้วกใส่ทะเลดี ถ้าเกิดว่าเรามีขยะอันตรายแล้วไม่มีถังขยะสำหรับขยะอันตราย เราจะไปทิ้งยังไงดี ใบมีดโกนทิ้งยังไง สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อยู่ที่ออฟฟิศเหมือนเดิม ได้มี Request ว่าอยากจะมีคำถามโง่ๆ เวลาทำงานหรือ vlog ต่างๆ จะมีความจริงจังอยู่ก็เลย อยากจะมีอะไรที่มันเบาสมองให้กับทุกๆ คนนะครับ เรามาดูซิว่าคำถามที่ทีมงานได้เตรียมไว้เนี่ยมันคือคำถามอะไรบ้างนะครับ เริ่มเลย ถ้าเกิดว่าเรามีขยะอันตรายจะเป็นแบตเตอรี่จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แล้วไม่มีถังขยะสำหรับขยะอันตรายเราจะไปทิ้งยังไงดี ก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้กับตัว แล้วก็ค่อยเอาไปทิ้งในขยะอันตรายแล้วกัน เวลาไปเที่ยวป่าน้ำแหล่งตามธรรมชาติดื่มได้ไหม จริงๆดื่มได้ ถ้ามันเป็นต้นน้ำจริงๆนะที่เรารู้ว่ามันมาจากต้นน้ำจริงๆ เราก็สามารถที่จะดูด้วยตาเปล่าหรือว่าจะสามารถทดสอบได้ แต่ถ้ามันอยู่ที่ปลายแล้วมันผ่านหลายๆขั้นตอนมันสารเคมีที่มันจะไหลลงมา หรือว่ามันผ่านการใช้งานมาแล้วเนี่ยก็แนะนำว่าไม่ควรที่จะดื่มนะครับเพื่อความปลอดภัยของร่างกายของเราเอง เข้าป่ายังไงป้องกันยุงยังไงให้ถูกต้องจริงๆก็ไม่ควรที่จะใช้สเปรย์หรือว่าสเปรย์จากข้างนอกเข้าไปก็ยังดีกว่าไปสเปรย์ข้างในนะเอาจริงๆแต่ก็ไม่แนะนำอย่างพวกสเปรย์ที่ฆ่าทากเวลาเดินป่าอย่างเงี้ยผมก็ไม่เคยใช้เพราะเรารู้สึกว่าโหมันก็เหมือนมีคนมาบ้านเราอะมาเยี่ยมบ้านเราอะแล้วก็มาพยายามเอาเราออกจากบ้านของเราอะเราก็คงไม่ happy เท่าไหร่อะทากมันก็คงจะไม่ happy กับเราสำหรับผมคือใส่แขนยาวขายาวปกติจะเป็นคนไม่ค่อยชอบใส่พวกยากันยุงอะไรอย่างนี้โดยธรรมชาติอยู่แล้วพยายามปิดให้มิดได้มากที่สุดแก้ที่ตัวเราดีกว่าใส่แขนยาวขายาวน่าจะ work สุด ถ้าเราไปปลูกต้นไม้และเราต้องนั่งเครื่องบินไปมันจะคุ้มไหมเพราะเราสร้าง carbon footprint ในการเดินทางแต่ถ้าเกิดว่าเราไปแล้วเราไปปลูกต้นไม้ในสถานที่ที่ถูกต้องและมันสามารถที่จะขึ้นมาช่วยระบบนิเวศที่อยู่ในบริเวณนั้นได้จริงๆเนี่ยแล้วการที่เราไปปลูกหนึ่งต้นมันไปทำให้มันมีต้นที่2ที่3ที่4ที่5ขึ้นมาในอนาคตหรือไปสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นมาช่วยกันปลูกเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็เครื่องบินมันก็ต้องบินไปอยู่แล้วแหละเนาะเราขึ้นไปนั่งอีกสักคนหนึ่งก็คงไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรมากขนาดนั้นเราคงห้ามเครื่องบินไม่ให้บินไม่ได้เราจัดการตัวเราให้เป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้หลายๆอย่างมันดีขึ้นในอนาคตก็ได้อาจจะเป็นอย่างนั้น ถ้าเรานั่งเรือและเราเมาเรือจะอ้วกใส่ถุงพลาสติกหรือว่าอ้วกใส่ทะเลดี อ้วกใส่ถุงพลาสติกก็ไม่ได้เพราะไม่ควรที่จะเอาถุงพลาสติกขึ้นไปอยู่บนเรือตั้งแต่แรกแต่อ้วกบนลงไป ในเรือแต่การอ้วกจากข้างเรือลงไปในทะเลก็ภาพก็อาจจะไม่งามเท่าไหร่แนะนำว่าให้อ้วกใส่ถังขยะที่อยู่บนเรือดีกว่ารับผิดชอบกลิ่นกับเศษต่างๆละกัน โหอันนี้กูไม่รู้ว่า <laughs> ไม่รู้ว่ามันเป็นไหลไปที่ไหนแต่รู้ว่ามันมีระบบการคัดกรองอะไรแล้วแต่ที่ด้วยแหละคือเอาเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไหลลงท่อเนี่ยมันก็สามารถที่จะนำไปสู่แม่น้ำสามารถที่จะนำไปสู่ทะเลได้หมดมันก็มีระบบอะไรหลายๆอย่างแต่ทางที่ดีที่สุดคืออย่าทิ้งขยะอย่าทิ้งอะไรลงไปในท่อเพราะว่าสิ่งพวกนี้มันจะไปทำให้นู่นนี่มันตันมันติดตรงนู้นตรงนี้แล้วมันก็จะมีผลกระทบอื่นๆตามมาที่หลัง ก็ต้องบอกว่าแก้วฝายกดื่มเพราะว่ามันก็ทำให้ขยะมันน้อยกว่าก็ยกตัวอย่างมันก็ต้องมีแก้วมีฝาปิดใช่ไหมแต่ถ้าเราต้องมีหลอดอะเราใส่หลอดขึ้นมามันก็เป็น3ชิ้นการสร้างขยะ2ชิ้นมันก็ต้องดีกว่า3ชิ้นอยู่แล้วก็เลยคิดว่าพยายามหลีกเลี่ยงการใช้หลอดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อที่จะสร้างขยะให้น้อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เหมือนกัน ใบมีดโกนทิ้งยังไงคือเราไม่รู้เพราะว่าเราใช้เป็นเครื่อง ก็เป็นคนที่ไม่ได้มีหนวดเคราอะไรเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วเราก็แค่เปิดออกมาแล้วก็เคลียร์หนวดของเราเอาเป็นว่าไม่แน่ใจว่าขยะมีดโกนเขาทิ้งกันยังไงคนที่ทิ้งขยะที่เป็นมีดโกนก็ต้องระวังคนหยิบที่จะต้องเอาไปแยกเอาไปทำต่อเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาทิ้งไปเปล่าๆแล้วก็มือเขาก็บาดขึ้นมาถ้าใช้เครื่องโกนมันก็ยั่งยืนกว่านะในความรู้สึกผมไม่งั้นถ้าเราใช้อันที่แบบใช้ครั้งเดียวเราก็ต้องทิ้งก็ต้องสร้างขยะใช้เครื่องดีกว่า ครับอันนี้ก็เป็นคำถามโง่ๆคำถามไร้สาระนะครับถ้าเกิดว่าใครมีคำถามแบบนี้อยากจะให้ตอบกันก็พิมพ์ลงมานะครับเราจะทำเป็น Q&A ก็ได้นะถ้าใครมีคำถามอะไรสามารถที่จะถามในคอมเมนต์ตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตาม Alex Vlog นะครับทุกๆ2อาทิตย์นะครับเจอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับผม